ส่งแพ็คคู่เลยนะครับวันนี้นะครับ ก็เป็นคูโบต้า MU49 1 คัน แล้วก็ L4018 1 คันนะครับ เป็น FC ทางวังสะพุง แล้วก็ภูหลวงจังหวัดเลยของเซลอ้วนเลยนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้งสองท่านมาก ๆ นะครับ ก็ <laughs> เป็น FC ที่ ซื้อแบบเงินสดทั้งคู่เลยนะครับ เป็น FC ที่มีเงินมีทองนะครับ ติดมือเยอะมากนะครับรวยๆเลยนะครับ เป็น FC ที่มีเงินติดมือเยอะๆ <laughs> ช่วงนี้นะครับ ลูกค้าที่มาอุดหนุนนะครับ ก็ เป็น FC ที่ไม่ค่อยได้ใช้รถนะครับ แต่อยากซื้อไปจอดบ้านนะครับ มารับโปรที่เขาว่าโปรเรียกเสี่ยนะครับ ซื้อรถไปจอดบ้านนะครับโปรซื้อรถสวยๆไปจอดบ้านให้ FC ให้เพื่อนบ้านอิจฉานะครับ <laughs> ก็ขอบคุณ FC ทั้งสองท่านมาก ๆ นะครับ รถสวยๆครับขึ้นรถบรรทุกจัดส่งแล้วนะครับ MU 57 คันงาม แล้วก็ L4018 คันงามนะครับ FC ภูหลวงนะครับภูหลวงแล้วก็ FC วังสะพุงนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้งสองท่านมาก ๆ นะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เมื่อวานนะครับ ก็ปิดไป2ท่านนะครับ เป็น FC จากจังหวัดน่านนะครับ ก็ มาอุดหนุนยันมา 51 แรงลายแมนยูคันงามนะครับ แล้วก็ FC จาก ท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ ก็ อุดหนุนคูโบต้า 40 แรงนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับทั้งสองท่านนะครับ ส่วน FC ท่านไหนนะครับยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ <laughs> ยังต้องใช้ เขาเรียกว่า วิจารณญาณนานหน่อยนะครับ ก็เสี่ยอ้วนยังรออยู่นะครับ ยังจัดโปรนะครับ จัดโปรรออยู่นะครับลดกันจุกๆลดกันเยอะๆให้ไปเลยนะครับ ยังมีโปรยั่วๆอีกเยอะเลยนะครับ L5018 นะครับ เยอะเลยนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ ราคาก็ปรับลดให้เยอะเลยนะครับ ปรับไม่เอากำไรนะครับ <laughs> เอากำไรนิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับ รอลูกค้าอยู่นะครับ ก็มาอุดหนุนกันนะครับ เสี่ยอ้วนไม่ได้บวกกำไรจริง ๆ นะครับ นี่32แรงคันนี้มาจอด รอลูกค้าอยู่รอ FC อยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวรีวิวขายสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้มีลูกค้าโทรถามว่า 32 แรงครับ มีกี่คันเสี่ยอ้วนบอกมี 2 คัน คันหนึ่งจอดอยู่ที่ร้านและอีกคันหนึ่ง 2-3 วันเดินทางมานะครับอ่ะ32 แรงคันนี้นะครับ 290,000 290,000 <laughs> ย้ำนะครับ ก็เป็นรถที่ค่อนข้างดูดีนะครับ ค่อนข้างดูดีครับยางเดิม4เส้นนะครับ 290,000 บาท มีด้านหน้ามีผานหลังนะครับ สวยอยู่นะครับ ตัวสวยนะครับ สะอาดนะครับ ลูกค้าที่อยากได้นะครับ คัน 290,000เนี่ยครับก็เป็นรถที่สวยอยู่แต่ขายแบบเงินสดราคาพิเศษนะครับ ก็คือลดให้ เป็นราคาพิเศษไปเลยนะครับ แล้วก็มีคันนึงนะครับ 330,000 บาทนะครับ สภาพเขาก็จะชั่วโมงน้อยกว่านี้นะครับ สภาพก็จะเด็ดกว่านี้นะครับ คันนั้นก็ดาวที่ 50,000 บาทนะครับ ผ่อนกันได้ 6 ปีนะครับ ส่วน FC ที่มีเงินสดนะครับ แนะนำเลยนะครับ คันนี้นะครับ เดิมทุกอย่างนะครับยางเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ 290,000 บาทนะครับ 290,000 บาทนะครับ สนใจก็อุดหนุนกันนะครับMU49 ครับ เหลืออยู่ 4 คันนะครับ MU49 เหลือ 4 คัน ครับ จอห์นเดียเหลือ1เหลือ 2 คันนะครับ เป็น 50 แรงแล้วก็ 65 แรงนะครับจอห์นเดีย ครับ ส่วน L5018 ที่ราคาประหยัดนะครับ FC ที่มีเงินสดนะครับ ก็มีราคาประหยัดปรับลดราคาให้ เยอะมากนะครับ จากราคาที่เสี่ยอ้วนขาย 470,000นะคันนี้นะครับเสี่ยอ้วนคิดแค่ 440,000นะครับ แล้วก็มีอีกหลายคันนะครับเสี่ยอ้วนลดให้เยอะมากนะครับ ก็มารับโปรกันนะครับ แล้วก็ยันมาครับยังเป็นโปรเดิมนะครับ ปรับลดราคาให้นะครับ 10,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ แล้วก็ สามารถฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์นะครับ ไม่ใช้เงินนะครับ เอารถไปจอดบ้านได้เลยนะครับ <laughs> มารับโปรดีๆกันนะครับ มารับโปรดีๆกัน มารับรถสวยๆไปจอดที่บ้านนะครับ 094-706-4430 นะครับ ส่วนลูกค้าที่ถามหา ลายแมนยูนะครับลายแมนยูคือลายนี้ครับสติกเกอร์แมนยูนะครับเป็นรถ ยันมา51แรง ลายแมนยูนะครับมีรถแทรกเตอร์อยู่5คันนะครับลายแมนยูมี5คัน1 2 3 4 5อ่ะประมาณนั้นนะครับ5คันราคาอยู่ที่350,000นะครับราคาอยู่ที่ 350,000 360,000นะครับ ก็มีอยู่5คันนะครับดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ ส่วนลาย limited นะครับก็มีหลายราคาเหมือนกันนะครับมีถูกสุดอยู่ที่ 320,000 บาทนะครับแพงสุดก็อยู่ที่ 390,000นะครับมีให้เลือกอยู่ประมาณ เกือบ20คันนะครับก็มารับโปรได้มาเลือกดูได้นะครับชอบคันไหนก็อุดหนุนกันชอบคันไหนก็ มารับกันนะครับ 0947064430 นะครับก็ ย้ำเบอร์ตลอดนะครับ โรตารี่นะครับโรตารี่ก็เหลืออยู่ หลายตัวอยู่นะครับลูกค้าที่อยากได้โรตารี่นะครับถามเซอ้วนได้นะครับ เดินมาดูจอห์นเดียร์นิดนึงก่อน FC ที่ดูอยู่ก็จะได้อุดหนุนนะครับจอห์นเดียร์นะครับ 445,000 นะครับ 5050D นะครับ สภาพค่อนข้างงามนะครับ 445,000 บาทนะครับ สองคันนี้ ก็สภาพค่อนข้างงามนะครับ จัดส่ง FC 2 ท่านนะครับ <laughs> วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ รถแทรกเตอร์ก็ขายทุกวันนะครับ เข้ามาเรื่อยๆ ขายเรื่อยๆนะครับลูกค้าอยากได้รุ่นไหนโทรหาเซอ้วนได้นะครับ 094-706-4430 นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ